ที่หนึ่งใส่เบกกิ้งโซดาห้า
ใส่เบกกิ้งโซดา
สามช้อน
สอ
ว่าเลยค่ะ
ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุวิชา ฮึมจันทึกค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิษณีโคตบินค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวายศลาแพงเสอยู่ชั้นอนุบาลสองโรงเรียนบ้านวังขวัญ
อยู่ชั้น วันนี้เราก็มาการทดลองภูเขาไฟระเบิด อุปกรณ์ น้ำยาล้างจาน สีผสมอาหาร เบกกิ้งโซดา ดินน้ำมัน
น้ำส้มสายชูช้อน
ภูเขาไฟระเบิดทำมาจากดินน้ำมัน
ไฟ ดินน้ำมันเราเริ่มทำกันเลยค่ะ
เริ่มค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งใส่เบกกิ้งโซดาห้า
ใส่เบกกิ้งโซดา
สามช้อน
สาม สามช้อนสลับกัน
ละที่โอ้ย ยังนะ
อืม
เดี๋ยวมันหดเอา
หนึ่ง
เอาไม่ออกไม่ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกนิดเดียว ไม่ดีมากเลย
สอ
ไม่ดีมากเลยค่ะ
ง
ไม่ดีมากเลย สาม
สาม
สาม พ่อ
อ่ะสลับกัน
แล้วสลับต่อไปใส่ อันนี้ ใส่น้ำยาล้างจาน พ่อ ใส่ ใส่ใส่เบกกิ้งโซดาเอ้ย
ไม่ใช่
น้ำผสมผสมอาหาร ผสมอาหาร สีผสมอาหาร
ได้ไหม
เก็บได้ ใส่ ใส่ช้อน
ใส่ช้อนใส่ช้อนโหเปื่อน
ไม่เป็นไรเลือด เฮ้ยพ่อพ่อ ไม่ เว้นเดี๋ยวมันหดเอา มี
นะ
โอ้ยจริงๆเลือด มันมันเอ้ยวาง
โอ้ ฮ่า
เปลือย แต่วางนิ้วได้ น้ำส้มสายชูน้ำส้มเว้ย ออกแล้วเกิด
สีแดง
สีแดงอ่ะมันเลือด
เพราะว่ามือเปื้อน
มันเลือดเลยอ่ะเอ้ย มาหยุดตรงนั้นลาวาออกมาแล้วค่ะ
ลาวาออกมาแล้วค่ะ
ทำมาจาก
ทำมาจาก
เบกกิ้งโซดา
โซดากับน้ำส้มสายชู
กับ
ทำให้เกิด
เกิด
ออวันไดออกไซด์ ขอจบ
ขอจบการทดลอง เพียงเท่านี้
ค่ะ